สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดราคาแหวนที่แมทธิวใช้ขอปูไปรยาน้ำงามเกรดเอแพงจนอ้าปากค้าง เป็นโมเมนต์ที่ใครๆก็ร่วมแสดงความยินดีจริงๆค่ะ กับการประกาศสละโสดของนางเอก ปูไปรยาลุนเบิร์ก หลังถูกแฟนหนุ่มแมทธิว บราก คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา และนอกจากเสียงยินดีที่ดังกึกก้องแล้วที่นี่ ดอท คอม ยังไปตามเก็บอีกประเด็นเก็บตกที่เป็นควันหลงมาฝากแฟนกันด้วย นั่นก็คือราคาแหวนเพชรที่แมทธิวใช้มั่นปูนั่นเอง ซึ่งขอบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ และหรูหราสมราคานางเอกแถวหน้าของประเทศไทยจริงๆ เนื่องจากแหวนเพชรวงนี้เป็นแหวนที่หนักถึงเจ็ดกะรัตเป็นน้ำดีคัลเลอร์ ซึ่งถือว่าเป็นเพชรที่น้ำดีที่สุด เพราะมีสีเจือปนในปริมาณที่น้อยมาก จึงทำให้ดูขาวและบริสุทธิ์ไร้สี ที่สำคัญมีมูลค่าสูงลิบลิ่วถึงประมาณ สิบ ล้านบาทขึ้นไปเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ